สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟนแมนยูนะครับ กับช่วงมุมแฟนอัปเดตเช่นเคยนะ ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำวันกัน เริ่มที่ข่าวแรกครับ เดวิดออนสตีน นักข่าว tier หนึ่งจากเร a เลติก รายงานนะครับว่ายาน ดิโอมันเด้ ปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีชาวไอวอรี่โคสต์ของ แอร์เบไลป์ซิกกำลังตกเป็นเป้าหมายความสนใจของทั้งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมถึงสโมสรอื่นๆในยุโรป อย่างไรก็ตามครับ ดีลนี้ดูจะเกิดขึ้นได้ยากมาก เมื่อมีการเปิดเผยว่าค่าตัวของเขาถูกตั้งไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยทางโอลิเวอร์ มินสลาฟ ผู้บริหารระดับสูงของอาณาจักรเรดบูลเนี่ย ออกมายืนยันเสียงแข็งนะครับว่าจะไม่ปล่อยตัวดาวรุ่งรายนี้ออกจากเยอรมนีแน่นอน มินสลาฟครับให้สัมภาษณ์กับสกายนะครับว่านักเตะอายุน้อยขนาดนี้ที่เราเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาจากเลกาเนสเมื่อเดือนกรกฎาคม คุณจะปล่อยเขาออกไปหลังจากใช้งานแค่ปีเดียวไม่ได้หรอก ในช่วงปีหลังๆไลป์ซิกพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถรั้งนักเตะระดับท็อปให้อยู่กับทีมได้นานขึ้น ในฐานะประธานบอร์ดบริหารผมกล้าพูดเลยว่าเขาจะยังอยู่ที่นี่ต่อไปในฤดูกาลหน้า ต่อให้มีข้อเสนอระดับ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ล้านยูโรยื่นเข้ามาก็ตาม สำหรับตำแหน่งที่แมนยูต้องการเนี่ยทางคริสแมคเคนนาและลอรี่วิทเวลจาก The Athletic นี่แหละ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยได้พยายามที่จะเซ็นสัญญากับอองตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้แต่ว่าเขาเป็นเพียงเป้าหมายระยะยาวของสโมสรเท่านั้น และทีมยังมีการจัดลำดับความสำคัญในตำแหน่งอื่นๆที่เร่งด่วนกว่า เช่น ตำแหน่งกองกลาง เป้าหมายในการเสริมทัพเนี่ยตามที่ The Athletic ได้รายงานไปก่อนหน้านี้ คนแรกครับ เอเรียต แอนเดอร์สัน จาก Nottingham Forest คือเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่ทาง Forest เนี่ยไม่มีเจตนาที่จะขายเขาออกจากทีม และหากพวกเขาเปลี่ยนใจก็ย่อมมีคู่แข่งจากทีมร่วมพรีเมียร์ลีกพร้อมแย่งตัวแน่นอน ด้านอดัมวอร์ตันก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ชื่นชอบมากในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ก็เช่นเดียวกับแอนเดอร์สัน คือมีหลายสโมสรเฝ้าจับตามอง และพร้อมจะเข้าหาทันที หากคริสตัลพาเลซยอมรับฟังข้อเสนอ นอกจากนี้ครับ แมนยูยังเคยมีการพูดคุยผ่านตัวกลางกับไบรตันเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเกี่ยวกับตัวของคาร์ลอสบาเลบาแต่ณเวลานี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการย้ายทีมแต่อย่างใด ส่วนด้านขาออกนะครับก็เริ่มที่คนแรกมานูเอล อูกาเต้ครับ อาแจกครับจากเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะได้ยื่นสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวมานูเอล อูกาเต้ไปร่วมทีม เนื่องจากพวกเขาเนี่ยกำลังมองหากองกลางตัวรับคนใหม่นะครับและมีชื่อดาวเตะอุรุกวัยอยู่ในลิสต์โดยมองไปที่สัญญายืมตัว อย่างไรก็ตามครับณเวลานี้เนี่ยดีลนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากแมนยูได้ปฏิเสธข้อเสนอของอาแจกไปแล้ว และทางฝั่งอาแจกเองก็ยังไม่สามารถตัดสินใจ แผนระยะยาวได้ เนื่องจากยอร์ดี้คัฟผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เนี่ยจะเริ่มงานวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ คนที่สองครับ โจชัว เซิร์กเซ่ จนถึงขณะนี้เนี่ยแมนยูยังคงไม่เปิดฉากเจรจาใดๆกับโรม่า แม้ทีมดังจากอิตาลีเนี่ยจะแสดงความสนใจก็ตาม ส่วนสาเหตุที่เซิร์กเซ่เนี่ยไม่มีชื่อในเกมชนะแมนซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นเพราะอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องการย้ายทีม ซึ่งทางโรม่าเองก็เชื่อว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในเดือนนี้ คนที่สามครับ ไทเลอร์ เฟดดิกสัน เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปี คาดว่าจะถูกปล่อยตัวโดยมีทีมจากลีกรองอังกฤษ และลีกสูงสุดยุโรปให้ความสนใจ ฤดูกาลนี้เขาได้ลงเล่นชุดใหญ่ไป สอง นัด คาราบาวคัพ เจอกริมบี้นะ แล้วก็พรีเมียร์ลีกเจอนิวคาสเซิล แต่โอกาสของเขาจะลดน้อยลงจากการเปลี่ยนแปลงกุนซือ เพราะไมเคิลคาริกเนี่ยนิยมใช้กองหลัง สี่ คน ต่างจากระบบหลัง สาม ของอาโมริม สโมสรจึงมองว่าการปล่อยยืมเพื่อให้เด็กได้รับโอกาสเนี่ยลงเล่นสม่ำเสมอจะเป็นผลดีที่สุด คนที่สี่ครับ โทบี้ คอริเยอร์ กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปี เตรียมย้ายไปร่วมทีม ฮัลซิตี้ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพจนจบฤดูกาล แม้ฮัลเนี่ยจะติดโทษแบนห้ามซื้อขาย ทำให้จ่ายค่ายืมไม่ได้ แต่ดีลนี้ไม่น่ามีปัญหา เซอร์เกยาคิโลวิช ฮะ กุนซือฮัลเนี่ยมั่นใจมาก โดยให้สัมภาษณ์ว่าเราได้รับไฟเขียวจากแมนยูแล้ว เราตกลงทุกอย่างเรียบร้อย เขาจะตรวจร่างกายสุดสัปดาห์นี้ และน่าจะมาร่วมทีมในวันจันทร์ คนที่ห้าครับ อีธาน วิทลีย์ กองหน้าวัย สิบเก้า ปี ใกล้บรรลุข้อตกลงยืมตัวไปแบรดฟอร์ดซิตี้นะฮะ จนจบฤดูกาล โดยครึ่งหลังอ่ะของซีซั่นเนี่ย อ่ะ ขออภัยนะ โดยครึ่งแรกของซีซั่นเนี่ย เขาไปเล่นให้นอร์ทแฮมป์ตัน ยิงไป สาม ประตูจาก ยี่สิบห้า นัด ก่อนจะถูกเรียกตัวกลับมา และเตรียมส่งไปช่วยแบรดฟอร์ดลุ้นเลื่อนชั้นในลีกระดับเดียวกัน คนที่หก คนสุดท้ายนะครับ แฮร์รี่ อาร์มัส ครับ แบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปี ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะ หลังเพิ่งกลับมาจากยืมตัวที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ เขายังมีโอกาสกลับไปที่เดิมนะครับ หรือย้ายไปทีมอื่นในแชมเปี้ยนชิพ โดยมีสโต๊กซิตี้ให้ความสนใจ แต่ที่แน่ๆคือเขาจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปอีกครั้งแน่นอน ทั้งหมดนี้ครับก็คืออัปเดตของวันนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ